มาถึงกับโจทย์สุดท้ายของเรานะครับ คือ Deep Learning สำหรับ Semantic Segmentation เนอะ ก็ อันนี้ไม่มีอะไรละ Semantic Segmentation น่าจะมีแต่ UNet
<laughs>
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอัลกอริทึมอะไรบ้างนะครับ ที่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้ทำด้านนี้โดยตรงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ network ที่ชื่อ UNet นะครับในการ train นะครับ Semantic Segmentation นะครับ เป็นหนึ่งในการ ทำงานที่มีความสัมพันธ์หนึ่งเลยในการประมวลผลภาพนะครับ ก็ อย่างที่เราคุยไปแล้วเรียบร้อยก็คือว่าเราสามารถแบบ ใส่ภาพเข้ามานะเราก็บอกได้ว่าเออพิกเซลนี้มันเป็น object ประเภทอะไรใช่ไหมครับ อย่างเช่น อันนี้เป็น โต๊ะ อันนี้เป็นเก้าอี้อะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบสำหรับ autonomous vehicle แล้วกันก็จะบอกได้ว่าเออถนนมันอยู่ใน boundary ไหนอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์มากๆทำให้เราแบบว่าไม่ได้ขับเราแบบว่าไป เลยออกไปจากแบบขอบเขตที่เราทำนายอะไรเงี้ยเนาะ ใช่ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกเราสามารถแยกประเภทของพิกเซล ให้ได้นะครับใน task นี้นะครับ ก็เอาไปใช้แบบใน home navigation ก็ได้นะ ซึ่ง architecture เนี่ย เวลาเราไปดู paper ก็จะหน้าตาแบบประมาณนี้เนาะคือว่าเป็น หน้าตาเนี่ยเป็นรูปตัว U นะครับ เป็น UNet นะครับ UNet ก็เป็น architecture แบบที่ เอา convolution layer เนี่ยมาต่อกัน แต่ว่ามีการ bypass ข้อมูลเนาะจากภาพตรงนี้ไปที่ output ด้วยอะไรเงี้ยนะแบบมีการ bypass ข้อมูล ต่างๆ แล้วก็จะมีแบบ convolution ที่ทำการย่อภาพแล้วก็ขยายภาพนะครับ ซึ่งเวลาเราดูภาพตรงนี้เนี่ยมันเขาให้ดูแบบเหมือนทาง แนวแบบแนวลึกอ่ะ คืออันนี้เป็นความลึกภาพหนึ่งใช่ไหมขนาดภาพไม่ต้องสนใจอะไรเงี้ย572คูณ572เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือภาพมันลึกขึ้นผ่านแบบ convolution อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะภาพลึกขึ้น แล้วพิกเซลนี่ก็ไม่ได้เขียนแบบ 282 ธรรมดาแล้วเป็น282 282 ยกกำลังสอง <laughs> คือ เออก็อันนี้ก็เป็นวิธีการวาดของแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ paper UNet นะครับ เป็นจาก paper เลยโดยตรงนะ เราก็จะแบบเห็นว่า เออ มีการแบบ depth มันก็ค่อยๆสูงขึ้นไปจนถึงแบบ1,000กว่าอะไรเนาะ ซึ่งเขาทำไปทำไมเนอะเวลาเราได้ convolution ที่มันแบบ layer ลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลต่างๆ ที่แบบ สามารถน่าจะบอกได้ว่า เออ กลุ่มของพิกเซลเนี้ยมันควรจะเป็น วัตถุประเภทอะไรอะไรเงี้ยเนาะ ใช่ ซึ่งไอพวกข้อมูลตรงนี้เนี่ยที่ได้มาจาก convolution เนี่ยก็จะเอามาถูกรวมกับข้อมูลของพิกเซลเดิมเนี่ยแล้วก็เอามาทำนายได้ว่าเออ blob เนี่ยเป็นพิกเซลประเภทอะไรนะครับ
ก็คือเหมือนมีการส่งข้อมูลสองทางถูกไหมครับแต่ว่าตั้งแต่แบบ
นั่นแหละ ใช่ครับ
แบบว่าเหมือนแบบ input จนถึงแบบเกือบๆจะ output แต่ขณะเดียวกัน input ก็คือแบบเหมือนมี
ใช่
sequential ต่อไปเรื่อยๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่เหมือนกูกิกบอกเลยครับ ก็มีทั้งแบบมีทั้งทางแบบทางนี้แล้วก็ทางที่แบบลึกลงไปเนาะคือถ้าแบบใครที่สนใจโน้ตบุ๊กนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ AI Builders ขีด curriculum นะครับ แล้วก็ไปที่โน้ตบุ๊ก แล้วก็เข้าไปดูใน week ที่ 5 นะครับ semantic segmentation แล้วก็โหลด มารันได้เลยนะครับ โดยที่เราก็จะใช้ library ที่ชื่อว่า icevision เหมือนเดิมนะครับ เหมือน object detection ในการทำ semantic segmentation โอเค อ่ะสมมุติว่าเรา import icevision นะครับ มาเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ dataset ที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ย ชื่อว่า cam video นะครับ ซึ่งเป็น data ที่เก็บมาจากน่าจะ เขาไปแบบ เอารถหรือคนเนี่ยไปถ่าย ภาพในบนท้องถนนในเคมบริดจ์อะไรอย่างนี้เนอะ แล้วก็จะมีคลาสทั้งหมดเนี่ย
อืม
ถ้าเรามาดูเนอะถ้าโค้ดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด นี่นะครับ มีทั้งหมดน่าจะ
อืม
30คลาสเนอะ มีตั้งแต่แบบสัตว์ archway อะไรเงี้ยนะมีแบบว่า landmark มี รถไฟถนนอะไรเงี้ย รถเมล์ก็คือแบบว่าเขาแบ่งไปทั้งหมด 30 คลาสเนอะ ซึ่ง ไอ icevision เนี่ยก็จะเติมด้วยไอ class map นะครับ เติม background เข้าไปด้วยเป็นคลาสที่0นะครับ เป็น คลาสแรก แล้วก็เวลาเราโหลดมาเรียบร้อยเนี่ยเราจะได้ data directory มาด้วยนะว่า data directory มันถูกใส่ไปที่ไหนใช่ไหมครับ ก็อาจจะแบบ ใส่ไปที่ cambridge tiny อะไรเงี้ยเนาะ ก็ตรงนี้เนี่ย เราก็จะสามารถ โหลด image กับ label มาได้นะครับ แล้วก็ใช้ get image file ในการ ดึงข้อมูลจาก โฟลเดอร์ image เนอะมา เพราะฉะนั้นใน image file ของเราเนี่ย ก็จะมี path ไปที่ ไฟล์ต่างๆที่เขาเก็บมาใช่ไหมครับ อันนี้เนอะ ก็จะมี path ต่างๆนานาเลย ถ้าเราดูว่าทั้งหมดมีกี่ภาพครับ มี100ภาพอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ใช่ ก็มีเล็กๆ เพราะว่าเราใช้แบบทดสอบเนอะ แล้วก็วิธีการ เรียกว่าอะไรครับ วิธีการสร้าง semantic segmentation record เนี่ยก็คือ ก็คล้ายๆเดิมว่าเราใช้ semantic segmentation record นะครับ แล้วก็ set file path ก็คือไปที่ image file นะครับ แล้วก็ get image size เนี่ยก็คืออันนี้ใช้คำสั่งของ FastAI เลย ก็ถ้าเราลองดู image file อันที่0เนี่ย image size เราก็จะได้ width height มานะ ใส่ไปที่ตรงนี้ แล้วก็ segmentation เนี่ยก็คือ เราก็จะดูว่าเออ ภาพ segmentation เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็คือมันจะเป็นที่ label directory ใช่ไหมครับ แล้วก็มี เอาชื่อไฟล์มาเนี่ย _p แล้วก็ .png นะ ถ้าเราไปดูใน label directory เนี่ยอย่างเช่น data dir นะ เราก็จะไปดูได้เช่น เราลองดูก็ได้ว่า iVision data ใช่ไหมครับ Cambridge Tiny Cambridge Tiny เนาะ labels เนี่ย คือภาพของเราเนี่ย ถ้าเราไปดูภาพเนี่ย ภาพของเรามันคือภาพเฉยๆเนาะเป็นชื่อ ID ใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยพอมันไปที่ label เนาะ มันมี underscore p ตามเข้ามาใช่ปะเพราะฉะนั้น เวลาเราบอกว่าเออ mask file เราอยู่ที่ไหนใช่ไหมหรือว่าไอแบบภาพที่เขาแบ่งเป็น label มาอยู่ที่ไหน เราก็จะต้อง เติมเอา stem นี่ก็คือชื่อไฟล์เนาะบวก underscore p เข้าไป ก็จะได้ภาพมานะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ได้ train record กับ valid record นะครับ เราก็แบบใช้คำสั่ง make split ได้ด้วย split เป็น 0.8 0.2 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เลือกภาพออกมานะครับ เลือก ภาพมาว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือจะมีภาพใช่ไหมแล้วก็จะมี label ต่างๆ นี่เช่นแบบว่าถ้าเราแบบ resize เรียบร้อยเนี่ย ถนนอยู่ตรงไหนทรายอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะ บ้านอยู่ตรงไหน ต้นไม้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ซึ่งเราอาจจะเอาตรงนี้เนี่ย ไปสร้างโมเดลได้ ก็อันนี้ทำคล้ายๆเดิมนะครับว่า มี ภาพที่จะ precise นะคือภาพแล้วก็ถูกย่อมาก่อน แล้วก็ค่อยถูกย่อไปเล็กลงอะไรเงี้ยเนาะ คือแล้วก็ ใช้แบบ precise อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ คือเป็น precise นี่น่าจะเป็นเทคนิคของJeremy Howard นะที่แบบว่าเขาแบบมีการย่อภาพแล้วก็ค่อยย่อเล็กลงอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อในการ augmentation ก็ เขาบอกว่ามันทำงานได้ดีขึ้น ซึ่ง อันนี้ก็ เนอะเราก็เชื่อ Jeremy ให้เขาโอเคใช่เรื่อง augmentation ต้องยกให้
ใครก็คิง ใครก็คิง
FastAI แล้วเราสามารถสร้าง dataset loader ได้เหมือนเดิมนะครับ มี train record validation record นะครับ เราโดยที่ใช้ transformation เนอะ พอมี train dataset เรียบร้อยเนี่ย ก็ สามารถโหลดข้อมูลได้นะ อันนี้เป็น train loader validation loader โหลดมา batch size เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ ซึ่งเราสร้างโมเดลมาแล้วก็โหลด batch size มานะครับ โหลดมาแบบโหลดข้อมูลมาเป็น batch size ขนาด 8 อะไรเงี้ย พอโหลดเรียบร้อยก็คือ เราก็ อันนี้เนี่ยเป็นเพิ่มเติมนะว่า เวลาเราวัด accuracy เราวัดยังไงเนอะ
ครับ
ซึ่งเวลาวัด accuracy เนี่ยโมเดลของ FastAI เนี่ยมันจะ predict ภาพมาทั้งหมดใช่ไหม คือ อย่างแรกที่เราทำเนี่ยก็คือ เอาส่วนที่เป็น void ออกไปนะส่วนที่เป็น ชุดข้อมูลที่แบบไม่ต้องการอะไรเงี้ย void ก็คือมันจะมีแบบเป็นแบบ พิกเซลเปล่าอะไรเงี้ยนะ void ในภาษาอังกฤษแปลว่าพิกเซลเปล่าเนี่ยเอาออกไปนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอได้ index ของพิกเซลเปล่าที่แบบไม่เท่ากับพิกเซลเปล่าแล้วเนี่ย เราก็เอาไปดูอุ้ยโอเค เอาไปดูว่า target มันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ prediction อยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ แล้วก็ prediction เนี่ย เวลา predict เนี่ย เราจะ predict ออกมาได้ขนาดที่เรียกว่า นี่ลองดูก็ได้นะ แบบเราดึงภาพมาหนึ่งภาพใช่ไหมครับ train loader ซึ่งเวลาเราดูเนอะอันนี้ก็เหมือนเดิม batch size ขนาด 8 ใช่ไหมครับ depth 3นะภาพเป็นภาพสีใช่ไหม แล้วก็เป็น height แล้วก็ width เนอะ height 288 width 348 แต่ว่าเวลาเรา train ใส่โมเดลไปเรียบร้อยเนี่ย เราลองเอาโมเดลที่แบบยังไม่ได้ train ก็ได้มาดูขนาดเนี่ย มันจะกลายเป็น 8 เนอะแล้วก็ depth เนี่ย จากเท่าไหร่นะ จาก 3 เนี่ยจะกลายเป็น 33 ก็คือมี 33 คลาสใช่ไหมครับที่เราสนใจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาเรา predict ออกมาเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าคลาสไหนที่มันมีความน่าจะเป็นมากที่สุดใช่ไหม ก็คือเราก็ใช้
อืม
argmax เนี่ย dimension ใน dimension แรกก็คืออันเนี้ยเลือกคลาสออกมาที่แบบดีที่สุดในแต่ละพิกเซลเนอะแล้วก็เอามาเทียบกันระหว่าง
อืม
target กับ prediction อันนี้พอทันเนอะ
อืม ครับผม
ทันใช่ไหมคือเราเทียบทุกพิกเซลที่ไม่ใช่พิกเซล void
อืม
พอเรา run เรียบร้อยเนี่ย ก็ทำการเหมือนเดิมครับ Fast AI ก็มี model type Fast AI learner นะสร้าง learner ขึ้นมาใส่ data loader ที่เราได้มาจาก IceVision ใช่ไหมใส่โมเดลเข้าไป ใส่ accuracy เข้าไป แล้วก็ทำการ LR file ได้ว่า learning rate ควรจะอยู่ที่ไหนนะครับ
นี่ถามอาจารย์เพิ่มเติมครับคืออย่างตัวแบบสมมติไอ้ dimension ที่หนึ่งอะที่แบบบอกว่าเป็นสีกับบวกกับจำนวนคลาสถูกไหมครับไอ้33
ครับ
อันเนี้ยครับคือไอ้อันที่สมมติว่าแบบผมเลือก class car ซึ่งมันแบบว่าอาจจะเป็นแบบ
อ่า
ตำแหน่งที่สี่อะไรเงี้ยครับผม
อ่า
เออก็คือแบบว่าไอ้ตรงที่แบบเหมือน
ครับผม
label ว่า car มันก็จะขึ้นเป็นแบบศูนย์กับหนึ่งอย่างนี้เลยไหมครับหรือว่ามันจะเป็นประมาณไหน
มันจะเป็น probability เนอะคือถ้าเราในแต่ละ
อ๋อ
depth เนี่ยจะมี probability ของ 33 class เลย
อืมโอเคครับ
คือในแต่ละ pixel เนี่ยเราจะทำนายออกมาได้ 33 class
โอเคโอเค
ใช่ แล้วก็อันนั้นอ่ะ sum อ่ะจะได้หนึ่งคือในแต่ละ
อืมโอเคครับ
33 เนี่ย เวลา sum ออกมาจะได้หนึ่ง
ครับ
เนอะถ้าเราแบบ soft max เรียบร้อยอะไรเงี้ย
ครับผม
ใช่ แต่ว่าอันนี้เราไม่สนใจ soft max เนอะเราแค่แบบว่า arg max เลย
ครับ
ใช่เราก็คือเอาแบบอันที่สูงที่สุดละ
อืมอืม
ใช่
สุดยอดครับ
ประมาณนั้น ซึ่งแต่ละ layer ใช่ไหมแต่ละ layer เนี่ยเราก็ไปดูได้ไงแบบว่า class map ใช่ไหมเราก็ไปดูได้ว่า โอ้ศูนย์คือ background หนึ่งคือ animal อะไรเงี้ยคือในแต่ละ depth 33 เนี่ยก็คือแต่ละ layer เนี่ยเราไป slice ไปดูได้ว่า
โอเคโอเคราคา
probability ของแต่ละ class เป็นเท่าไหร่บ้าง ใช่ ประมาณนั้น แล้วก็ทำการหา learning rate ใช่ไหมครับ แล้วก็พี่เลือกเท่าไหร่นะ5คูณ10กำลังลบ4นะก็จริงๆเลือกแบบ เท่าไหร่ก็ได้นะประมาณแถวนี้ก็ได้ พอเลือกไปแล้วก็จะทำการ train เหมือนเดิมนะครับ ก็ train ด้วยความเร็วสูงนะ
ได้ครับ
3 วินาที แล้วก็เราจะเห็นว่า accuracy เนี่ย สูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจะ60 กว่าๆแล้ว67%อันนี้เราอาจจะดูไปด้วยกันนะ เพราะว่า
ได้
epoch มันแค่2 วินาทีนะ
อืม ความเร็วสูงจริงครับวันนี้
ก็ <laughs> สรุปอีกทีหนึ่งก็คือว่าเรา ก็สามารถแบบทำตาม format ได้เนอะก็คือเหมือนเดิมว่าเราสร้าง record ขึ้นมาใช่ไหมครับ ของถ้าเป็นในกรณีใช้ IceVision Library เนอะ สร้าง record ขึ้นมา แล้วก็ ทำการแบบว่าสร้าง transformation ดึงข้อมูลมาเป็น batch ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่โมเดลเข้าไป ซึ่งโมเดลในที่นี้ก็คือเราจะไปเลือกของ Fast AI ที่เป็น UNet เนอะ ซึ่งอันนี้ก็จะอาจจะมีแบบ โมเดลต่างๆ เยอะแยะเลยเนอะแต่ว่าเราก็อาจจะต้องไปดูว่า input output มันเป็นอะไรเนอะ คือถ้าอย่างของ Fast AI ในกรณีของ Fast AI เนี่ย input เราก็ไปดูได้แบบนี้เนาะแบบว่าเราใส่ train loader เนี่ยดึงภาพออกมา แล้ว pass เข้าไปในโมเดลเนี่ยได้ prediction เป็นยังไงใช่ไหม ซึ่งไอ้พวกตรงนี้เนี่ยก็จะทำคล้ายๆแบบ classification ใช่ไหมครับ เราสามารถใส่ภาพเข้าไป ใส่เข้าไปในโมเดล เพื่อดูได้ ว่า output มันจะขนาดเป็นเท่าไหร่ อันนี้โอ้แป๊บเดียว train ได้ 35 เอ้ย 85%ครับ accuracy ก็มาดูผลกันได้ครับ
ความเฮี้ยน
ใช้ model type show result ก็จะเห็นว่า
เอ้ย
อันนี้เป็น ground truth อันนี้เป็น prediction เนอะ ก็ predict จักรยานถูก
ได้อยู่นะ
แต่ว่า sign มันหายไปเนอะ พวกป้ายอะไรเงี้ย
น่าจะเป็น ของเล็กๆแบบว่าอาจจะยังไม่โดน
ของเล็กๆยังทำงานไม่ค่อยดีมาก อันนี้ก็จะแบบเออพวกแบบ ถนนนี่ก็ทำนายค่อนข้างเนียนเลยนะ เนียนกริบเลย
ครับผม จริงๆผมว่าแบบ
มีเส้นบางอันที่
ของที่เป็นแบบระยะใกล้นี่แม่นยำพอสมควรอยู่นะ
แม่นยำอยู่นะเอออันไกลๆก็พอได้นะแต่ว่า
พอเป็นอันไกลๆ
หายไปบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> ครับผม
เพราะฉะนั้นแบบเอ้ยเราอาจจะแบบไป improve ได้ในส่วนของแบบเอ้ยถ้าเราแบบว่า UNet ภาพที่มันใหญ่ขึ้นได้อะไรเงี้ย
อืม
คือก็ดูแบบมีปัญหา อันนี้แบบเออพวกพิกเซลเล็กๆ ดูจะมีปัญหานะแต่พิกเซลใหญ่ๆก็ดูโอเค แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ น้องๆถ้าแบบใครมี Data ที่เป็น แบบนี้เนอะเป็นแบบว่าระบายสีอะไรเนอะ ก็เรียกแบบ Data ระบายสีอะไรเงี้ยก็เอามาลอง train ได้
ครับผม
ใช่ไหม ว่าควรจะแต่ละอันควรจะเป็นคลาสอะไรนะครับใช่
อืมอืม
ก็จบ week 5ไปประมาณนี้เนอะ
สุดยอดครับ
ซึ่ง เดี๋ยว week หน้าๆเราจะมาเรียน week หน้านะ week หน้า week สุดท้ายของเรา week ที่6ก็อาจจะมี นิดหน่อยนะ ตาม request ของน้องๆในโครงการ เรามาจะมาดูกันว่าจะมาเรียนอะไรกันบ้างนะครับ
อืม
มี GAN หรือเปล่า
ครับผม
เดี๋ยวต้องดูก่อน
<laughs>
มี generative adversarial
Network
network ใช่ไหมหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ ก็ขอบคุณกุกกิกอีกทีนะครับ ที่มาช่วย
คุณอาจารย์มานะครับ
สอน โอเค
ครับผม
ได้เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ได้ครับ